นายกรัฐมนตรีแจงต้องสลายม็อบจะนะรักถิ่น เตือนอย่าไปรับปากใครก่อนเข้าครม.นายกรัฐมนตรีแจงเหตุสลายม็อบจะนะรักถิ่น เนื่องจากมีข่าวค่ะว่าจะมีการมั่วสุมกันมากขึ้น ย้ำอย่าไปรับปากใครก่อนเข้าครม.พร้อมส่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปแก้ไขปัญหา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีการสลายการชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายจะนะรักถิ่นที่ข้างทำเนียบรัฐบาลว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่จึงต้องทำตามขั้นตอนนายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่าตนได้เคยบอกว่าการจะไปเจรจาอะไรกับเขาอย่าไปรับปากอะไรถ้ายังไม่เข้าการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลและการไปดูแลพื้นที่แล้วเอามาหารือในครม.ไม่ใช่เป็นมติครม.ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนทำประชาพิจารณ์ตนได้มอบหมายให้นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและสอบต.ไปดูว่าควรแก้ไขอย่างไร